สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮิวจิทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมา pick a card ในหัวข้อปี 2026 จักรวาลจะส่งของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านฮิวมีการต่อเติมบ้านนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงโป๊กปากันสักเล็กน้อยนะเหมือนเดิมเลยค่ะฮิวมีไพ่ให้คุณเลือก 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ถูกใจไพ่กองไหนหรือถูกชะตาไพ่กองไหนก็เลือกไพ่กองนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวกองที่ 1 นะคะสำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ The Empress นะ ในหัวข้อ Pick a Card ปี 2026 จักรวาลจะส่งของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะโปรดเลือกรับชมรับฟังคำทำนายโดยเลือกหัวข้อหรือพลังงานที่ตรงกับคุณ ถ้าหากอันไหนที่ไม่ตรงฮิวยินดีที่จะให้คุณรับชมแบบปล่อยผ่านนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของชาวกองที่ 1 กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้น The Moon และไพ่ Ace of Coins นะคะ พลังงานของชาวกองที่ 1 ฮิวสัมผัสได้เลยว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะมีสภาวะหรือความรู้สึกที่สับสน อยากจะอยู่กับตัวเองหรือว่าอาจจะมีโมเมนต์ของการที่แบบอยากจะได้รับการพักผ่อนส่วนตัว ในขณะเดียวกันตัวคุณเองฮิวรู้สึกได้เลยว่าขึ้นในเรื่องของ Ace of Coins เข้ามา คุณอาจจะกำลังได้เริ่มต้นใหม่ ได้เริ่มธุรกิจใหม่ หรือกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับมันเป็นในเรื่องของให้กับตัวเอง การหันกลับมา take care ตัวเองมากกว่าค่ะ จุดนี้ที่ฮิวเห็นนะ อันนี้คือพลังงานของชาวกองที่หนึ่งเนาะ ฮิวรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะมีโชคลาภในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในปี 2026 จักรวาลจะส่งของขวัญอะไรให้กับคุณชาวกองที่ 1 กัน Four of Pentacles King of Pentacles Two of Cups และใบสุดท้ายนะคะ อาจจะตกเฟรมนิดนึงนะ ขึ้น Knight of Cups ที่รู้สึกว่าสิ่งที่พลังงานจักรวาลจะส่งให้คุณเป็นของขวัญในปี 2026 เลย นั่นก็คือ partner ที่ดี บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะกำลังกอดไว้หรือความรู้สึกที่มันอาจจะมีความกังวลสักเล็กน้อย ตัวคุณเองคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงตัวจากขึ้นในเรื่องของ Four of Pentacles พัฒนาตัวเองขึ้นไปในเรื่องของ King of Pentacles นั่นเองนะคะ ของขวัญที่จักรวาลส่งให้คุณฮิลได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเลยคือ การเดินทางการได้ท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะได้ไปท่องเที่ยวในระยะสั้นหรือระยะยาว รวมถึงพลังงานของการที่เป็นแบบ Feminine Manifest รวมไปถึงพลังงานของการที่เป็นเนื้อคู่หรืออะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ คุณจะได้รับจุดในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างอย่างถ้าสมมติว่าคุณพัฒนาในเรื่องของทำธุรกิจ คุณอาจจะได้ partner ที่ดีเข้ามา แล้วคุณก็ธุรกิจของคุณอาจจะมีการพัฒนาที่ไปได้ไกลเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าอย่างในเรื่องของความรักฮิวก็เห็นเลยว่า บางคนอาจจะมี moment ของการที่ว่าได้ออกจาก comfort zone ได้ออกจากความรู้สึกที่เป็นอยู่เนาะ ขึ้นไพ่ในเรื่องของ Four of Pentacles เข้ามาด้วยนะคะฮิวสัมผัสได้ว่าจริงๆ แล้วตัวคุณอาจจะมีการที่เหมือนแบบเติบโตขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นในเรื่องของการจัดการอารมณ์ ในช่วงแรกๆของปี 2025 ที่ผ่านมา ตัวคุณเองคุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนผ่านการเจ็บปวด แล้วคุณอาจจะเจอในเรื่องของการยึดติด แต่ในปีใหม่หรือว่าปี 2026 ที่กำลังจะเข้ามา ตัวคุณจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการให้โอกาสตัวเอง การให้ชีวิตกับตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิม ในขณะเดียวกันสิ่งที่ฮิวเห็นคือ ตัวคุณเองคุณจะได้พบเจอกับความสุข แต่เป็นความสุขที่สุขสมบูรณ์มาพร้อมกับในเรื่องของโชคลาภเงินทอง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา มันอาจจะไม่ได้มากแบบสมมุติว่า 10 ล้านหรือ100 ล้าน แต่อย่างบางทีสิ่งที่คุณปรารถนาสมมุติว่าการได้นอนเต็มอิ่ม การได้ไปพักผ่อน การได้ไปเที่ยวในสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะไป อันนี้คือของขวัญที่จักรวาลได้ส่งมอบให้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณชาวกองที่ 1 King of Wands Page of Cups นะคะ The Justice แล้วก็ใบสุดท้ายคือ Three of Pentacles สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะ เดี๋ยวฮิวเอาไพ่อันนี้ออกให้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในเรื่องของของขวัญที่คุณจะได้รับจากจักรวาลชาวกองที่ 1 นะคะ สัมผัสได้หนึ่งอย่างเลยก็คือบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เรียนรู้ได้ปล่อยวาง คุณอาจจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ขอแค่คุณกล้าที่จะเดินออกมาจาก comfort zone เนาะ Page of Cups เป็นในเรื่องของการถือพู่กันนะ มีเด็กถือพู่กัน แล้วก็มีในเรื่องของการแบบวาดรูป ไพ่กำลังบอกว่าอยากให้คุณได้ระบายในสิ่งที่อยู่ในใจออกมา อยากให้คุณได้ทำทุกอย่างที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในเอาออกมา ออกมาในเรื่องของการพูด การระบาย แล้วคุณจะได้พัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่ในเรื่องของการพัฒนา แต่มันเป็นในเรื่องของการเติบโตขึ้นไปอีกขั้นในเรื่องของทางอารมณ์นะคะ ไพ่ขึ้น Strength ขึ้นเนาะ มีสิงโตด้วย มีแมวด้วยนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ถึงคุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน แต่คุณจะมีความเข้มแข็งและมีความแข็งแกร่ง รวมถึง Three of Pentacles คุณกำลังจะมีมิตรภาพเข้ามานะ อย่างที่บอกไพ่สองถ้วยนะคะ ขอโทษค่ะ ไพ่สองถ้วยเข้ามาด้วย มันเป็นสิ่งที่กำลังบอกว่าคุณอาจจะได้ รับในเรื่องของการเจรจาธุรกิจหรือการเจรจาในเรื่องของกลุ่มหรือทีมงาน เพราะฉะนั้นจุดนี้เองที่จะทำให้คุณได้มีการฝึกฝนฝึกซ้อม skill ที่มันเติบโตขึ้นมันดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ รวมไปถึง King of Wands ตัวคุณคุณจะเป็นคนที่มีการเติบโตการได้เหมือนเป็นหัวหน้าคุณ เพราะจุดหนึ่งที่ทำให้ไพ่อยากจะบอกเลยคือคุณควรที่จะวางแผนชีวิต คุณควรที่จะได้รับในการจัดระบบระเบียบชีวิตเข้ามาเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนาะ ขึ้นในเรื่องของ The Hermit ขึ้นในเรื่องของ Five of Cups ขึ้นในเรื่องของ The Devil นะคะ แล้วก็ขึ้นในเรื่องของ Knight of Swords บางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว บางทีคุณอาจจะได้แก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้อาจจะนำพาเงินทองเข้ามาหาคุณ ส่วนในเรื่องของความรักคิวเห็นอีกหนึ่งอย่างคือ คุณจะมีจุดที่สามารถพัฒนาตัวเอง หรือว่านำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไกลมากกว่าเดิม หรือจุดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันคาดไม่ถึงจุดที่คุณไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือพลังงานของชาวกองที่1 สิ่งที่จักรวาลจะส่งให้เป็นของขวัญของคุณนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันล้วนแล้วดีเสมอ ขอแค่คุณเดินหน้าต่อไป เดินไปต่อแม้ว่าตัวคุณเองคุณจะมีความรู้สึกกังวลหรือกลัวก็ตาม แต่ผลสุดท้ายแล้วอะรางวัลของคนที่กล้าก้าวเดินมันคุ้มค่าเสมอค่ะ วันนี้ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อนก็ขออวยพรให้กับชาวกองที่1 พบเจอแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่2นะคะ คนที่เลือก Pick a card ในหัวข้อ ปี 2026 จักรวาลส่งของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังคำทำนายของชาวกองที่2กัน โปรดเลือกรับพลังงานที่ตรงกับคุณนะคะ ถ้าอันไหนที่รู้สึกไม่ตรงยินดีที่จะให้คุณรับชมแบบปล่อยผ่านนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของชาวกองที่2เป็นอย่างไรกัน Ace of Coins และ Seven of Swords นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ฮิวสัมผัสได้ถึงการเริ่มต้นใหม่เหมือนเช่นกันเหมือนเช่นชาวกองที่1เนาะ แต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณได้แอบซุ่มเงียบ แอบทำอะไรอยู่เงียบๆ ขึ้นในเรื่องของ Seven of Swords มันเป็นการพัฒนาตัวตนอยู่เงียบๆ โดยที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้ใครเห็น หรือคุณอาจจะไม่ได้บอกกับใครว่า ฉันกำลังเริ่มทำสิ่งนี้อยู่ ฉันกำลังทำความฝันของฉันอยู่ ฉันกำลังพัฒนาในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่นั่นเองนะคะ ฮิวรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเอง คุณอาจจะมีโมเมนต์บางอย่างบางประการที่คุณอยากจะเปิดออกมา อยากจะบอกกับตัวเอง หรืออยากจะบอกกับใครหลายๆคนว่าพื้นเพหรือว่าสิ่งที่ฉันกำลังตั้งใจเนี่ย มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ แต่คุณเองคุณก็กลัวในเรื่องของการที่แบบมันอาจจะมีคำที่ บั่นทอนจิตใจหรือว่าคำดูถูกอะไรต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากที่จะรับ ทั้งๆที่ตัวคุณเองคุณก็พร้อมที่จะมันกล้าเผชิญ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮีลก็ขอส่งกำลังใจให้คุณนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับคุณว่าทุกการก้าวเดินทุกสิ่งที่คุณกำลังทำมันล้วนแล้วดีเสมอ ยังไงก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เรามาดูกันว่าจักรวาลจะส่งของขวัญอะไรให้กับคุณในปี 2026 ค่ะ Eight of Wands The Moon Three of Pentacles Three of Swords นะคะ สิ่งที่จักรวาลส่งให้คุณเป็นของขวัญในปี 2026 ฮีลรู้สึกว่ามันเป็นบททดสอบเล็กๆละกัน แต่ถามว่ามันจะทำให้คุณพัฒนาและเติบโตก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง บางทีคุณอาจจะเจอสภาวะอารมณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสับสน แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าตัวคุณเองอ่ะ คุณอาจจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะต้องเป็นแบบนี้จนกว่าคุณจะเก่ง และอยากให้คุณรู้ไว้อีกหนึ่งอย่าง คือคุณไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวนะคะ มันจะมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่จักรวาลส่งให้เป็นของขวัญเลยคือจิตใจที่เข้มแข็ง จิตใจที่สามารถนำพาเรื่องราวทุกเรื่องผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยใจที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ คุณอาจจะได้รับงานใหม่ๆ คุณอาจจะได้เจอโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมถึงบางทีคุณอาจจะได้มีในเรื่องของการพักผ่อน ซึ่งฮีลเห็นไพ่ The Moon คุณเองคุณอาจจะได้ไปพักผ่อนกลางเต็นท์หรือว่าไปทำอะไรที่เป็นแบบการค้างคืนเนาะ ไพ่สามดาบขึ้นมาฮีลรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเจอความเจ็บช้ำหรือเจอความอะไรที่มันผ่านมาแล้วแหละ แต่มันเป็นคำดูถูกที่จะทำให้คุณพัฒนาต่อไปได้ดีมากกว่าเดิม ให้คุณเก่งมากกว่าเดิม มันเป็นเปรียบเหมือนบททดสอบ และมันเปรียบเหมือนของขวัญที่มาพร้อมกัน ทำให้คุณเนี่ยกล้าที่จะได้มายืนในจุดใหม่ ตำแหน่งใหม่ขึ้นในตำแหน่งของ Queen of Wands ที่มีทั้งดอกทานตะวัน แล้วก็มีไม้นะคะ แถมยังมีน้องเหมียวมาอีกเป็นเพื่อนด้วย คุณเองคุณอาจจะได้ขึ้นเป็นเจ้าของธุรกิจ ขึ้นเป็นตำแหน่งหัวหน้า หรือว่าได้ขึ้นในเรื่องของตำแหน่งใหญ่ๆเนาะ บางคนอาจจะเป็น CEO เลยก็ได้นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ฮีลเห็นจากของขวัญที่จักรวาลอยากจะมอบให้กับคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่เข้ามาเลย นั่นก็คือเรื่องของการเงิน บางสิ่งบางอย่างอาจจะมอบมาเป็นคำเตือน คำเตือนที่ว่าตัวคุณเองคุณจะไม่ต้องเจอเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่มันกระทบต่อหัวใจคุณนั่นเองนะคะ สิ่งนี้ที่มันทำให้ฮีลรู้สึกว่าตัวคุณมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ถามว่าจุดนี้แล้วว่าคุณอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ทำให้คุณได้เติบโตขึ้นมากกว่าเดิม จากโอเคขึ้นในเรื่องของ Page of Swords พัฒนาเป็น Queen of Wands นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาไพ่อยากจะให้คุณเตรียมตัวหรือระมัดระวังในเรื่องอะไรกันบ้าง ถามไพ่ของ Everyday with Tarot นะคะสำหรับใหม่ของฮีลเองก็คือน้องใหม่ของบ้านฮีลนะ Nine of Cups นะคะ Two of Wands Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Justice สิ่งหนึ่งที่ปัญหาเรื่องราวเข้ามา เขากำลังจะฝึกให้คุณตัดสินใจ จริงๆ แล้วตัวคุณ คุณมีทั้งพื้นฐาน มีความเก่ง มีความสามารถ รอบตัวคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงด้วยเช่นกันนะคะ แต่เพียงแค่บางทีบางอย่าง เหมือนไพ่อยากให้คุณตัดสินใจทุกอย่างโดยเร็วโดยฉับพลัน เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ในสายตาครั้งแรกของคุณ แต่มันไม่สู้ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์นั่นเองก็ตามนะคะ อันนี้ฮิวก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าอาจจะมีเสียงอะไรเข้ามารบกวนหัวใจสักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากฮิวมีการต่อเติมบ้านใหม่เนาะ อย่างที่ฮิวบอกเลย ตัวคุณเองปัญหาเหล่านี้ที่มันเข้ามามันจะทำให้คุณเติบโต และทำให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจแบบเฉียบขาดมากยิ่งขึ้น อย่ารอให้ใครตัดสินใจให้จงตัดสินใจตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกว่าขึ้น Wheel of Fortune Nine of Pentacles แล้วก็ The Empress นะคะ มันเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าตัวคุณกำลังจะเติบโต ต้นปีอาจจะเป็นต้นปีของการเจอบททดสอบ แต่มันเป็นบททดสอบที่จะทำให้คุณสบายในระยะยาว สมมติ 1 ปีมี 12 เดือน คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องราวไปประมาณ 3 เดือนก็ได้ แต่อีก 9 เดือนที่เหลือตัวคุณจะเป็นเปรียบดัง The Empress คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายเหมือน Nine of Pentacles และคุณจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาเปรียบเหมือนดังวงล้อแห่งโชคชะตาความสุขสมหวังเป็น Wheel of Fortune นั่นเองนะคะสำหรับชาวกองที่2เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอ่ะฮิวขอล้างไพ่ก่อนนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณชาวกองที่2นะคะขึ้นในเรื่องของ Strength มาอีกแล้วขึ้นในเรื่องของ Ace of Swords ขึ้นในเรื่องของ Knight of Pentacles และใบสุดท้ายเป็น Queen of Pentacles เนาะสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคืออยากให้คุณได้เดินไปข้างหน้า อยากให้คุณได้ยืดอกเหมือนแบบทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ให้คุณไม่ต้องกลัวกับสิ่งใดๆ เพราะอย่างที่บอกเลยไพ่ Strength คือคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแค่บางอย่างมันอาจจะมีการฉุดรั้งตัวคุณ คุณอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นบททดสอบที่เข้ามาทำให้คุณเอง คุณยังไม่เต็มที่กับมัน ไพ่เลยบอกว่าทำให้เต็มที่ค่ะ เหมือนคุณผู้หญิงที่มีการถือดาบโชว์ขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่เข้ามา เดินต่อไปข้างหน้าแล้วก็ถือเหรียญคุณจะได้เห็นมุมมองเห็นอะไรใหม่ๆขออย่างหนึ่งขอให้คุณได้มองเป้าหมายของคุณ อย่าไปมองรอบข้าง อย่าไปมองอะไร เดินต่อไปแม้ว่ารอบข้างบางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่า แซงหน้าคุณไปแล้วหรืออะไรไปแล้ว ทุกคนมีจังหวะเวลาชีวิตที่มันไม่เท่ากัน รวมไปถึงขึ้นในเรื่องของ Queen of Pentacles สุดท้ายแล้วว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา มันจะทำให้คุณพร้อมที่จะรับโอกาสทุกอย่าง มันฝึกให้คุณได้เป็นบุคคลใหม่ เป็นคนที่พร้อมที่จะขึ้นมานั่งแท่นตรงนี้ เพียงแค่ระยะเวลาแรกๆ มันอาจจะต้องเป็นในเรื่องของเนาะ Ace of Swords รวมถึง Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ การเป็น Ace of Swords ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ แต่เป็นสิ่งที่ว่าต้องสู้ถึงจะชนะ เมื่อสู้แล้วคุณจะได้รับรางวัล ได้รับสิ่งที่มีค่าและคุ้มค่ากับสิ่งคู่ควรนั่นเอง และนี่ก็คือพลังงานของชาวกองที่2นะคะ ในสิ่งที่จักรวาลจะส่งให้เป็นของขวัญกับคุณ อาจจะอดทนอีกสักประมาณแค่ 3 เดือนของต้นปี และหลังจากนั้น 9 เดือน คุณจะพบเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชาวกองที่2นะคะ วันนี้ฮิวก็ขออวยพรให้คุณพบเจอแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่3นะคะ คนที่เลือก pick a card ในหัวข้อ ปี 2026 จักรวาลจะส่งของขวัญอะไรให้กับคุณนั่นเองนะ เรามาดูกันนะว่าคำทำนายเป็นอย่างไรกันบ้าง เลือกคำทำนายหรือพลังงานที่ตรงกับคุณนะคะ ถ้าหากอันไหนไม่ตรง ฮิวยินดีและแนะนำให้คุณฟังแบบปล่อยผ่านนะคะ เราไปรับชมและรับฟังคำทำนายกันเลยว่า ของขวัญอะไรที่จักรวาลส่งให้นั่นเอง Seven of Wands Six of Pentacles Page of Swords นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายก็คือ Seven of Cups ฮิวรู้สึกว่าสิ่งที่จักรวาลส่งให้เป็นของขวัญของคุณเลย เด่นมากเลยในเรื่องของการจัดระบบระเบียบชีวิต การเป็นผู้ให้รวมถึงการได้เริ่มต้นใหม่และโปรเจกต์ต่างๆที่คุณกำลังทำ บอกได้เลยค่ะว่าพลังงานโดยรวมมันคือสิ่งที่คุณกำลังพัฒนาและกำลังคาดหวังขออนุญาตจับไพ่นิดนึงนะคะ มันก็มีการขยับเล็กๆน้อยๆเนาะให้ปวดหัวเล่น โอเค เรามาต่อกันนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเข้ามาโปรเจกต์ที่คุณกำลังคาดหวัง สุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่คุณ plan ไว้จะเข้ามาหาคุณตามที่คุณต้องการทั้งหมดเลย อย่างบางคนอาจจะ plan ธุรกิจไว้ว่าคุณจะเริ่มต้นธุรกิจ 1 2 3 4 ในปี 2026 ซึ่งธุรกิจเหล่านี้จะประเดประดังและเข้ามาทำให้คุณได้พัฒนาและเติบโตไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และของขวัญอีกอย่างที่ฮิวได้รับได้เห็นและได้สัมผัสจากหน้าไพ่ที่ส่งถึงคุณเลยชาวกองที่3คือ การเป็นผู้ให้การแบ่งเวลาและการตัดสินใจนะคะ คือในเรื่องของ Six of Pentacles บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาการให้ในจุดนี้เอง มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ ได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นได้ทำให้หัวใจคุณเติบโตไปอีกขั้น และคุณจะมีแรงที่จะเดินต่อเดินหน้าต่อทำงานต่อทำโปรเจกต์ต่างๆต่อไป ในเรื่องของความรักฮิวรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะมีคนเข้ามานะด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่รู้สึกว่ามีดีอยู่ในตัว และเป็นคนที่บางทีบางครั้งบางคราว คุณอาจจะมีความรู้สึกระแวดระวังบางอย่าง ฮิวอยากจะบอกเลยค่ะ เรื่องความรักมักจะมีคนที่เข้ามาหาคุณแบบหลบๆซ่อนๆ บางคนกำลังแอบชอบคุณอยู่แต่เขาไม่กล้าเข้ามาหาคุณเพียงแค่นั้น รวมไปถึงจากตำแหน่งหรือว่าอะไรบางอย่างตัวตนของคุณบางสิ่งอะที่เขาเห็นหรือว่าที่เขาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่กล้าเข้าใกล้ มันคนละขั้นคนละระดับคนละชั้นเนี่ยเขาจะพยายามเข้ามาหาคุณเรื่อยๆ บางทีอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกแอบชอบ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณด้วยก็ได้นะคะ ของขวัญจากจักรวาลที่ส่งให้เนาะ แล้วในเรื่องของความรักคนที่แอบชอบจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม เดี๋ยวเราเปิดไพ่กันฮิวขอล้างไพ่นิดนึงนะ Nine of Pentacles Knight of Cups Knight of Wands และใบสุดท้าย The Chariot โอกาสการได้พัฒนาความสัมพันธ์มีอยู่แต่จะไม่ได้เป็นถึงขั้นว่าเป็นแฟนนะคะ คือทุกอย่างจังหวะเวลาชีวิตของเราแต่ละคนมันไม่เท่ากัน บางคนต้องใช้ความค่อยเป็นค่อยๆไป เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ เขาแอบชอบคุณแล้วเขารู้สึกว่าบางทีตัวคุณกับตัวเขาอาจจะอยู่กันคนละชั้น หรืออาจจะไกลเกินเอื้อม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างมันช้ากว่าที่คุณคิดกว่าที่คุณคาดการเอาไว้ รวมถึงไพ่ The Chariot บางทีตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามันอยู่ไกลกัน อยู่ไกลในที่นี้หมายความว่ายังไง บางทีคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้น มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้การเข้ามามันอาจจะยากหรือการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะยาก แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม ไพ่บอกว่าเป็นไปได้ขอแค่คุณเปิดใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นอีกหนึ่งอย่างจากของขวัญที่จักรวาลส่งให้เลยคือ ในเรื่องของเงินทองเรื่องของการเดินทาง เด่นมากเลยค่ะ ไพ่อันนี้ขึ้นมาเนาะ แต่ขึ้นในโหมดของความรักเนาะ บางทีความรักของคุณอาจจะได้พบเจอในเรื่องของการเดินทางด้วยกันด้วยก็ได้นะคะ การเดินทางทำงานทำธุรกิจ บางคนอาจจะได้พบเจอคนรักจากคำขอพร คำขอพรที่คุณไปหรือว่าคุณอาจจะไปมูเตลูสักที่หนึ่งอย่างสมมติว่าเป็นฮ่องกงเป็นที่ไหนสักที่ที่เป็นสถานที่ดังๆ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบางทีมันไม่ได้ว่าเป็นทุกคนเนาะ คำทำนายก็ต้องบอกว่าอย่างบางคนเขาไม่ได้ไปไหน บางทีความรักมันอาจจะเจอทางโลกออนไลน์ แต่กับบางคนเขาได้ออกเดินทางความรักก็อาจจะเจอเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างหรือพื้นดวงของแต่ละคนไม่เท่ากันก็ไม่ต้องกังวลนะคะในว่าฮิวจะทำนายเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าแต่ละคนพื้นเพโดยรวมมันไม่ใช่ และสิ่งที่ฮิวบอกไว้เสมอเลยว่าคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นนำไปปรับแล้วก็พิจารณาทุกอย่างให้ดีนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวกองที่3 ไพ่ Strength โอ้รู้สึกว่าคลิปนี้ที่ฮิวทำไพ่ Strength จะขึ้นบ่อยมากเลยนะคะ ขึ้นในเรื่อง The Magician The Fool และใบสุดท้ายขึ้นในเรื่องของ Five of Wands นะคะฮิวรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเป็นในเรื่องของการอ่อนโยน การพัฒนาที่จุดที่เรียกว่ามันแข็งนอกแต่อ่อนใน หรือว่าแข็งในแต่อ่อนนอกมันจะเป็นความนุ่มนวลความอ่อนหวาน ซึ่งจุดนี้เองอะตัวคุณเป็นคนที่จะพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกขั้น The Magician กำลังบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีทุกอย่างรอบด้าน รวมไปถึงบางอย่างที่ฮิวสัมผัสได้เลยคือคุณเป็นคนที่ไม่ได้ถึงขั้นว่าไว้ใจใคร 100% เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่อ่านคนออกอ่านคนทัน ไพ่อยากจะบอกกับคุณชาวกองที่ 3 อีกอย่างหนึ่งที่ฮิวเห็นในจากไพ่ The Fool คือ อยากให้คุณใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลอะไรก็ตาม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามา คุณสามารถจัดการอยู่ คุณสามารถ handle ได้นะคะ จากไพ่ Strength และ The Magician เข้ามาเนาะ Five of Wands กำลังบอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องได้รับโอกาสในการปรึกษาหารือ การระบาย การพูดคุยกับเพื่อนบ้าง เพื่อที่จะให้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจ ได้หลุดออกมา หรือคุณได้มีคำตอบให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ และนี่คือพลังงานของชาวกองที่ 3 เนาะ ฮิวขอให้คุณได้พบเจอแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ